น้องอะไรนะช่องที่ชื่อว่าตามกระแสน่ะมากดเร็วมากดเธอมากดก่อนมากดตะกร้าฉันก่อนแล้วเธอค่อยเม้นมาฉันฉันจะให้ฉันจะอนุญาตให้เธอเม้นถ้าเกิดเธอกดตะกร้าฉันฉันไม่บล็อกเธอด้วย ฉันอยากให้เธอมีตัวตนเธอจะได้สร้างช่องมาแล้วดันฉันให้ฉันดังกว่าเดิม <laughs> เฮ้ยนี่แหละคือคนที่เขามีสมองเขาฉลาดไม่ต้องไปนั่งเตรียมเอกสารฟ้องเป็นฉบับไปไล่ฟ้องช่องนั้นบ่ฟ้อง ฟ้องให้อย่าง <laughs> ไม่อยากว่า เฮ็ดช่องอวตารขึ้นมาแล้วก็มาน้ำดากูกูก็แล้วเมื่อยโอ้ยกับโปรโมทกูข้างนอกสู กูก็เลยไม่ได้เสียค่าโปรโมทตัวเอง โอ้ยเมื่อย โอ้ยกดแม่กดตะกร้าแม่ โอ้ยกูเมียเมียน้ำสู้นี่ อยากแชร์เฮาอยากอันนี้เฮา โอ้ยแชร์ยังไงให้ดังเนาะ คือยังแชร์บอกกล้องอะไรแชร์ยังไงให้ดัง แชร์บอกกล้องว่าอยู่ แชร์บอกกล้องว่าอยู่ ดังขึ้นมีงานขึ้นได้ไปไต้บอกกล้องว่าอยู่ไปไต้หวันนี่ย้อนมีคนแชร์มันดิ ได้ออกไปต่างประเทศนี่บอกกล้องว่าอยู่นี่กล้องวายุได้ไปไต้หวันมีงานคอนเสิร์ตไต้หวัน ย้อนเขาแฉมันเขาอยากเหยียบมันจม มันมีเหยียบให้จมแล้วจมมันมีเหยียบให้จมแล้วรุ่งมีสองอย่าง ฟ้าดินเขามีสมองลูก หลาคำแพงอีหลาคำแพงเอ้ย อืม หลาคำแพงเอ้ย เฮ้ยเมียนำแต่ละมือแต่ละเวียน พอก็เป็นบ้าหัวเนาะ